โรงเรียนชุมชนวัดไทยงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกแย้ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนายวรวิทย์คำพุ่ม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวนิพาพรนาราช ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา มุ่งพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม บนวิถีความพอเพียง พันธกิจ 1. จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 2. จัดกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 4. ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ 5. บริหารจัดการโดยเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญา การศึกษาคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต เอกลักษณ์ ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์ วินัยดี มีมารยาท คุณธรรมอัตลักษณ์ เด็กดีมีวินัย ใส่ใจรับผิดชอบ รอบคอบซื่อสัตย์ ปฏิบัติจิตอาสา นำพาความพอเพียง ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารจำนวน 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 19 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน ธุรการจำนวน 1 คน ช่างไฟฟ้า 4 จำนวน 1 คน รวมบุคลากรทั้งหมดจำนวน 25 คน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2564 นักเรียนทั้งหมดจำนวน 397 คน โรงเรียนชุมชนวัดไทยงาม มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม ส่งเสริมเรื่องวินัยและมารยาทที่ดีทางสังคม พัฒนาสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ภายใต้การร่วมคิดร่วมทำระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง คณะครูและโรงเรียน รวมถึงเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นในด้านต่างๆเสมอ นอกจากนี้ยังพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งในเรื่องความรู้ ความสามารถในวิชาชีพ ควบคู่จรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อให้ครูมีประสิทธิภาพ พร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียน ส่งผลให้ในปีพุทธศักราช 2561 โรงเรียนชุมชนวัดไทยงามได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนประชารัฐภายใต้การสนับสนุนของกลุ่มบริษัทในเครือเซ็นทรัล และในปีพุทธศักราช 2562 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ส่งผลให้เกิดความพึงพอใจของชุมชน ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจ ส่งบุตรหลานมาเรียนเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้รับรางวัลต่างๆ แยกออกเป็นรายด้านดังนี้ ด้านโรงเรียน 1. ได้รับโล่รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ การเข้าร่วมโครงการและผ่านเกณฑ์การประเมิน โครงการมหิงสาสายสื่อปฐมวัย ประจำปี 2563 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ สถานศึกษาได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาระดับ AA ประจำปีงบประมาณ 2564 ด้านผู้บริหาร นายวรวิทย์คำพุ่มได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทผู้บริหารระดับดีเยี่ยม ประจำปี 2564 นางสาวนิพาพรนาราช ได้รับโล่รางวัล ยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ประจำปีการศึกษา 2563 ได้แก่ นางสาวรัตนาโครงกระโทก ระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ นางอาทิตยามุกสมบัติ ระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทครูผู้สอน ประจำปี 2564 ได้แก่ 1. นางกรุณา นินกละ 2. นางทัดดาวอันปนิต 3. นางจารุวรรณศรีคำ 4. นางสาวกมลทิพย์หมื่นสา รางวัลคุรุชน คนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทครูผู้สอน ประจำปี 2564 ได้แก่ 1. นางสาวรัตนาโครงกระโทก 2. นางลัดดาวันรัตนบุตรชัย 3. นางกรุณานินกระ 4. นางอาทิตยามุกสมบัติ 5. นางจารุวรรณศรีคำ และนางทัดดาวอันประนิตได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ การเข้าร่วมโครงการและผ่านเกณฑ์ประเมิน โครงการมหิงสาสายสื่อปฐมวัย ประจำปี 2563 ด้านนักเรียน 1. รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ การเข้าร่วมโครงการและผ่านเกณฑ์การประเมิน โครงการไม่หิงสา สายสื่อปฐมวัย ประจำปี 2563 2. รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันการแสดงวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 3. รางวัลเหรียญเงินระดับชาติ การแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 4. รางวัลเหรียญทอง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 5. รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ การแข่งขันวาดภาพระบายสี มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 6. รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ การแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ด้วยผลงานและความดีที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ และความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาของทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนวัดไทยงาม ได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนและชุมชน อันจะเป็นพลังในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพสืบไป